คุณคงรู้จักไซยาไนด์สารพิษอันตรายที่ถูกนำมาใช้งานหลากหลายรูปแบบและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของไซยาไนด์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ไซยาไนด์คืออะไร ไซยาไนด์คือกลุ่มสารเคมีที่มีไซยาไนด์ไอออนเป็นส่วนประกอบหลักเป็นสารเคมีที่นิยมใช้กันมากในอุตสาหกรรมการผลิตสิ่งทอและพลาสติกมันคือสารเคมีที่มีความอันตรายเป็นอย่างมากเพราะเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะออกฤทธิ์ได้รุนแรงและรวดเร็วมากๆซึ่งไซยาไนด์มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรียกว่ากลิ่นอัลมอนด์ขมและลักษณะของไซยาไนด์ก็มีทั้งแบบที่เป็นของเหลวของแข็งและก๊าซซึ่งถ้าหากว่าเป็นของเหลวมันก็จะเป็นของเหลวใสๆที่ระเหยเป็นก๊าซได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าหากเป็นของแข็งจำพวกโซเดียมไซยาไนด์หรือโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็มีลักษณะเป็นเกล็ดขาวๆคล้ายเกลือแต่ถ้าหากเป็นก๊าซอย่างพวกไฮโดรเจนไซยาไนด์มันก็จะเป็นก๊าซที่ไม่มีสีเช่นเดียวกันแต่คงไว้ซึ่งฤทธิ์ที่ร้ายแรงแต่ไม่ว่าไซยาไนด์จะอยู่ในสถานะไหนมันก็จะยังมีกลิ่นอัลมอนด์ขมและมีความอันตรายต่อร่างกายอย่างยิ่งยวด อันดับที่ เก้า ความอันตรายของไซยาไนด์ ในข้อนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความอันตรายของไซยาไนด์กันซึ่งในภาพรวมนั้นเมื่อไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบใดก็ตามมันจะจับตัวเข้ากับเอนไซม์ไซโตโครมซีออกซิเดสซึ่งเจ้าเอนไซม์ตัวนี้มันมีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการสร้างพลังงานภายในเซลล์มันจะทำให้การทำงานของเซลล์หยุดลงไปและที่สำคัญมันจะทำให้เซลล์ไม่สามารถเอาออกซิเจนมาใช้งานได้จนเซลล์เข้าสู่ภาวะขาดออกซิเจนและตายไปซึ่งอาการจะร้ายแรงมากแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ารับไซยาไนด์แบบใดเข้าไปรับเข้าไปเข้มข้นมากขนาดไหนและรับเข้าไปมากเพียงใดซึ่งอาการที่แสดงออกมาก็มีตั้งแต่เวียนหัวอาเจียนหมดแรงความดันโลหิตต่ำหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นไปจนถึงการเสียชีวิต อันดับที่ แปด ไซยาไนด์ในอาหาร สารประกอบไซยาไนด์สามารถพบได้ในปริมาณเล็กน้อยภายในอาหารทั่วไปหลายอย่างอย่างเช่นเมล็ดแอปเปิลและเมล็ดเชอร์รี่ก็จะมีสารไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์อยู่ข้างในนั้นและเมื่อเราเคี้ยวมันก็จะปล่อยก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ออกมาหรือจะเป็นอาหารจำพวกหน่อไม้มันก็มีสารไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์อยู่เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่อไม้ดิบที่จะมีอยู่ค่อนข้างมากแต่ทว่าเราสามารถทำลายไซยาไนด์ที่อยู่ภายในหน่อไม้ดิบได้ด้วยการนำไปผ่านความร้อนอย่างเช่นการเอาไปต้มหรือเอาไปแกงความร้อนจะทำให้ก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ระเหยออกมาจากหน่อไม้โดยการต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีสามารถทำให้ระเหยออกไปได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งต้มนานมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งระเหยออกไปมากเท่านั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามการกินอาหารที่มีไซยาไนด์เข้าไปถ้าหากว่ากินในแบบปกติกินในปริมาณที่พอเหมาะมันก็จะไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใดเพราะร่างกายจะขับไซยาไนด์เหล่านี้ออกมาเองแต่ถ้าหากกระหน่ำกินเข้าไปอย่างบ้าคลั่งภายในช่วงเวลาสั้นๆมันก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บป่วยหรือถ้าหนักจริงๆก็อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ อันดับที่ เจ็ด ไซยาไนด์ในสิ่งมีชีวิต นอกจากพืชแล้ว สิ่งมีชีวิตหลายอย่างก็มีไซยาไนด์เช่นเดียวกัน ไล่ตั้งแต่เชื้อรา แบคทีเรีย และแมลงอีกหลายชนิด ยกตัวอย่างเช่นผีเสื้อ burnet moth ที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นผีเสื้อพิษ เนื่องจากในร่างกายของมันมีสารไซยาโนเจนิกไกลโคไซด์สะสมอยู่ ซึ่งมาจากอาหารที่พวกมันกินเข้าไป แล้วสะสมมาไว้ในร่างกายเรื่อยๆ และเมื่อมันถูกสัตว์นักล่ากิน สัตว์เหล่านั้นก็จะได้รับผลกระทบจากไซยาไนด์ไปด้วย นี่จึงถือได้ว่าเป็นกลไกป้องกันตัวตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง อันดับที่ หก ใช้ไซยาไนด์ในการชุบโลหะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการชุบโลหะ อย่างเช่นการนำสร้อยคอไปชุบเงิน ชุบนาค และชุบทองคำ ซึ่งถือได้ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยการชุบที่ว่านี้ก็จะมีการใช้สารละลายที่มีส่วนผสมของโซเดียมไซยาไนด์และโพแทสเซียมไซยาไนด์ในกระบวนการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่น เราเอาสร้อยเงินไปชุบทอง มันก็จะทำให้ไอออนของทองไปเกาะที่พื้นผิวของสร้อยเงินแบบบางๆ และมีความสม่ำเสมอสวยงามโดยการชุบลักษณะนี้ใช้ต้นทุนน้อย และถึงแม้ว่าใช้ไปนานๆอาจจะมีผิวลอกหรือสีหมองคล้ำลงไปบ้าง แต่เราก็ยังสามารถนำมาชุบซ้ำได้อีกเรื่อยๆ อันดับที่ ห้า ไซยาไนด์กับทองคำ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีการใช้ไซยาไนด์ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทำเหมืองแร่ทองคำที่นิยมนำมาใช้มากในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งวิธีการในภาพรวมก็คือเมื่อได้หินที่มีแร่ทองคำปะปนอยู่ก็จะเอามาบดให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่สารละลายจำพวกโซเดียมไซยาไนด์หรือโพแทสเซียมไซยาไนด์เข้าไป เพื่อทำให้แร่ทองคำแยกตัวออกมาจากก้อนหิน และแยกตัวออกมาจากแร่อื่นด้วยเช่นกัน ก็จะได้ออกมาเป็นแร่ทองคำที่ไม่มีอะไรเจือปน โดยข้อดีของวิธีการนี้ก็คือเป็นวิธีที่ใช้ต้นทุนต่ำและทำได้ค่อนข้างง่าย ส่วนข้อเสียนั้นก็คืออันตรายจากไซยาไนด์ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคนงาน การจัดเก็บ และความเสี่ยงที่จะปนเปื้อนสู่สิ่งแวดล้อม อันดับที่สี่ ใช้ไซยาไนด์กับนักโทษ อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าการได้รับไซยาไนด์เข้มข้นเข้าไป มันจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆ และจากจุดนี้เอง หนึ่งในวิธีการประหารนักโทษในสมัยก่อนของสหรัฐ ก็คือการนำโพแทสเซียมไซยาไนด์มาผสมเข้ากับกรด เพื่อทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์แล้วให้นักโทษสูดดมเข้าไป จากนั้นพวกเขาก็จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ส่วนการประหารด้วยการฉีดยานั้น สมัยก่อนก็เคยมีการใช้ยาพิษที่มีส่วนผสมของโพแทสเซียมไซยาไนด์อยู่เหมือนกัน แต่ทว่าในเวลาต่อมา ส่วนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนไปใช้สารอื่น เพราะเมื่อฉีดเข้าไป โพแทสเซียมไซยาไนด์จะทำให้นักโทษเจ็บปวดทรมานมากเกินไปนั่นเอง อันดับที่สาม ไซโคลนบี ไซโคลนบีคือสารประกอบผลึกที่ทำจากไฮโดรเจนไซยาไนด์ เดิมทีถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นยาฆ่าแมลง ซึ่งจะใช้รมควันในเรือและอาคาร แต่ทว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพนาซีเยอรมนีได้ใช้ไซโคลนบีในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว และเชลยศึกที่อยู่ภายในค่ายกักกันของตัวเอง ซึ่งพวกเขาสั่งให้เชลยทั้งหมดถอดเสื้อผ้าออก แล้วเข้าไปรวมตัวกันอยู่ในห้องปิดตาย ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา จากนั้นก็จะหย่อนเม็ดไซโคลนบีจำนวนมากลงไปในช่องอากาศ และเมื่อไซโคลนบีสัมผัสกับอากาศมันก็จะเกิดปฏิกิริยา แล้วปล่อยก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ออกมา ทำให้เชลยทั้งหมดที่อยู่ภายในห้องเสียชีวิตลงไปภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น อันดับที่สอง ไซยาไนด์ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ที่เป็นช่วงเวลาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กองทัพอากาศฝรั่งเศสได้โจมตีกองทัพเยอรมนีด้วยอาวุธเคมี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปล่อยก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ลงมาจากท้องฟ้า โดยหวังว่ามันจะทำให้ทหารเยอรมนีตายลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดเอาไว้มาก เนื่องจากในตอนนั้นก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่พวกเขาใช้มีความเข้มข้นค่อนข้างต่ำ จึงถูกเจือจางในอากาศอย่างรวดเร็ว ในขณะที่การใช้คลอรีนและฟอสจีนกลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ามาก อันดับที่หนึ่ง ไซยาไนด์ในอวกาศ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วในอวกาศก็มีไซยาไนด์อยู่ด้วย ซึ่งก็มีอยู่มากมายหลายแห่ง ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะปะปนอยู่กับละอองและฝุ่นอวกาศ หรือจะเป็นในส่วนของดาวหางที่มีการตรวจพบว่ามีการปล่อยก๊าซต่างๆออกมามากมาย และก็มีไฮโดรเจนไซยาไนด์ปะปนอยู่ด้วย อย่างเช่นดาวหางเฮลบอปและดาวหาง หกสิบเจ็ด พี ชูริมอฟเกลาซิเมนโก และนอกจากนี้ก็ยังมีการพบก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์ตามชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์และดวงจันทร์บางดวงในระบบสุริยะของเรา อย่างเช่นดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ โดยไซยาไนด์มีส่วนสำคัญอย่างมากในการสังเคราะห์กรดอะมิโน กรดนิวคลีอิก และสารชีวโมเลกุลจำเป็นอื่นๆ ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิต ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าไซยาไนด์ที่มีอยู่ตามเทหวัตถุต่างๆบนอวกาศอาจมีส่วนสำคัญไม่มากก็น้อยต่อการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต